ผมมักชีวิตเด็กน้อยเดะ บ่ต้องคิดอิหยัง มันมีความสุข มันสิเฮ็ดหยัง สิเล่นหยัง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด จั่งใดมนุษย์เรามันก็คือสัตว์สังคม ขอบคุณวงการบันเทิง ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ให้เด่นคุณมาเป็นเด่นคุณแบบ
อุ๊ย
ทุกวันนี้ เป็นประสบการณ์ชีวิต เพราะว่าโลกนี้มันเป็นจั่งซี้เด้อ วงการมันเป็นจั่งซี้เด้อ
อา อืม
เราได้เรียนรู้ พอเราได้เรียนรู้เราเติบโต ทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างอะในชีวิตคือศิลปะ มันคือความรู้สึก
อีหลี
มันคือภาษากาย มันคือแนมตาต้องรู้ใจซึ่งกันและกันว่าผู้นั้นต้องการอิหยัง
อีหลี ตอนนี้เธอต้องการฉันแรงแรง ฉันมองไปนี่ฉันรู้เลย
ต้องการ
เห็นบ่ล่ะ
ต้องการ เราต้องการทุกคน เรา <laughs> บ่แม่นต้องการ
อ๋อ ช่วงแรกที่เข้าวงการนั่นคือดังแรง แต่พอเวลาผ่านไปชื่อเสียงมันก็ลดลง เราเคลียร์ความรู้สึกเราจั่งใด
เข้าวงการแรกแรกอะ ผมบ่ได้เชื่อมั่นในคำว่าเป็นดาราเลย บ่เข้าใจ ที่เขาบอกว่าผมดื้อน่ะ เพราะว่าผมบ่เข้าใจ ทุกมื้อนี้น่ะบ่ ด้วยความที่ผมเฮ็ดงานในวงการมาโดน และผมได้เห็นว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นเรื่อยเรื่อย แต่พอมันเกิดขึ้นสักจักหน่อยมันสิว่างเปล่า